นาฬิกา มีไว้เพื่อบอกเวลา เด็กๆหัดดูนาฬิกาเพื่อรู้เวลาชั่วโมงนาที เข็มสั้นชี้บอกชั่วโมง เข็มยาวก็ตรงบอกนาที เสียงนาฬิกา นาฬิกา มีไว้เพื่อบอกเวลา เด็กๆหัดดูนาฬิกาเพื่อรู้เวลาชั่วโมงนาที เข็มสั้นชี้บอกชั่วโมง เข็มยาวก็ตรงบอกนาที
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกับครูกุ้ง
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เรากลับมาพบกับครู
ครูตูน แล้วก็ครูวินนะคะสำหรับการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ
สำหรับการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ
วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเรื่องเวลากันนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
วันคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเรื่องเวลากันนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
เด็กๆ คะ เรามาทบทวนเกี่ยวกับกลางวันและกลางคืนกันก่อนนะคะ กลางวันเริ่มตั้งแต่ 6 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกา59 นาที ส่วนกลางคืนเริ่มตั้งแต่ 18 นาฬิกาจนถึง 5 นาฬิกา59 นาทีค่ะ เด็กๆยังจำมาตราเวลาได้อยู่ไหมเอ่ย ดูนะคะ 60 วินาทีเท่ากับ 1 นาที 60 นาทีเท่ากับ 1 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงเท่ากับ 1 วัน 7 วันเท่ากับ 1 สัปดาห์ 30 วันเท่ากับ 1 เดือน 365 หรือ 366 วันเท่ากับ 1 ปี และ 12 เดือนเท่ากับ 1 ปีค่ะ เด็กๆมาช่วยกันบวกเวลากันนะคะ จงหาผลรวมของ 3 เดือน 10 วันกับ 4 เดือน 15 วัน ขั้นตอนแรกเด็กๆต้องใส่หน่วยเป็นเดือนและเป็นวันกันมาก่อนนะคะ จากนั้น ใส่ตัวเลขไปค่ะ ทีนี้เราจะหาผลรวมกันแล้วนะคะ เราหาผลรวมตั้งแต่หน่วยที่เล็กที่สุดก็คือหน่วยของวันนะคะ0บวก5ได้เท่ากับ5 1บวก1ได้เท่ากับ2 3บวก4ได้เท่ากับ7ดังนั้นข้อนี้เราตอบ7เดือน25วันค่ะ ทีนี้เด็กๆมาช่วยคุณครูบวกเวลากันก่อนนะคะ จงหาผลรวมของ1เดือน25วันกับ5เดือน2วัน ขั้นตอนแรกนะคะแสดงวิธีทำนักเรียนต้องเขียนหน่วยเป็นเดือนและก็เป็นวันมาก่อนนะคะ จากนั้นเราใส่1ให้ตรงกับเดือน25ให้ตรงกับวัน5ตรงกับเดือนแล้วก็ใส่2ตรงกับวัน ทีนี้นักเรียนเอามาบวกกันนะคะ บวกจากหน่วยที่เล็กที่สุดก็คือหน่วยวันกันก่อนนะคะ5บวก2ได้เท่ากับ7 2บวก0ได้เท่ากับ2ทีนี้เรามาบวกหน่วยของเดือนนะคะ1บวก5ได้เท่ากับ6ดังนั้นข้อนี้เราตอบ6เดือน27วันค่ะ มาช่วยคุณครูกันอีกนะคะ จงหาผลรวมของ8เดือน18วันกับ1เดือน16วัน แน่นอนค่ะใส่หน่วยเป็นเดือนและก็เป็นวันกันมาก่อนนะคะจากนั้นนักเรียนใส่ตัวเลขค่ะ8เดือน18วันแล้วก็1เดือนกับ16วันการหาผลรวมก็คือการเอามาบวกกันนั่นเองค่ะ8บวก6ได้เท่ากับ14ใส่4ทด1 1บวก1ได้2และบวกตัวที่ทดอีก1เป็น3 8บวก1ได้9แต่ทีนี้นักเรียนดูนะคะเนื่องจาก34วัน มันเกินแล้วใช่ไหมคะ34วันมันเท่ากับ1เดือนกับ4วันดังนั้นจึงมีอีกคำตอบหนึ่งค่ะ ในหน่วยที่เป็นวันเราก็เลยใส่4และอีก1เดือนเราก็จะไปรวมในหน่วยของเดือนนะคะจาก9เดือนรวมอีก1เดือนก็กลายเป็น10เดือนค่ะดังนั้นข้อนี้เราตอบ10เดือนกับ4วันค่ะ การลบเวลานะคะ จงหาผลต่างของ5เดือน27วันกับ2เดือน14วัน นักเรียนเอามาลบกันนะคะ ลบจากหน่วยที่เล็กที่สุดก็คือหน่วยวันกันก่อนเลยค่ะ7ลบ4เหลือ3 2ลบ1เหลือ1หน่วยของเดือนนะคะ5ลบ2เหลือ3ดังนั้นข้อนี้เราตอบ3เดือน13วันค่ะ ข้อต่อไปนะคะจงหาผลต่างของ8เดือน4วันกับ3เดือน20วันค่ะ นักเรียนเหมือนเดิมนะคะใส่เดือนแล้วก็ใส่วันมาก่อนนะคะใส่ตัวเลขลงไปเลยค่ะ ข้อสำคัญเลยนะคะตัวเลขต้อง ตรงหน่วยของมันเองนะคะ ทีนี้นักเรียนดูนะคะเราลบหน่วยวันก่อนใช่ไหม4วันมันลบ20วันไม่ได้เพราะว่า4มันน้อยกว่า20ดังนั้นเราต้องกระจายหน่วยจากเดือนมาก่อนค่ะกระจายจาก8เดือนจาก8เดือนกระจายมาสั้น1เดือนก็เหลือ7เดือนทีนี้1เดือนมันเท่ากับ30วันนะคะของเดิมเรามีอยู่4วันใช่ไหมเอ่ยบวกกับ30วันก็กลายเป็น34วันตอนนี้นักเรียนได้วันมากกว่า20แล้วนะคะเราก็เอา34วันของเรามาลบกับ20วันเราก็จะได้14วันนั่นเอง จาก7เดือนลบ3เดือนก็จะได้4เดือนดังนั้นข้อนี้เราตอบ4เดือน14วันค่ะ เด็กๆมาช่วยคุณครูแก้โจทย์ปัญหากันหน่อยนะคะ ชมรมอนุรักษ์ใช้เวลาปลูกป่าที่ภาคเหนือ1เดือน5วันใช้เวลาปลูกป่าที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ1เดือน20วันชมรมอนุรักษ์ใช้เวลาปลูกป่าทั้งหมดเท่าใด นักเรียนตอบหน่อยสิคะโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามคือชมรมอนุรักษ์ใช้เวลาปลูกป่าทั้งหมดเท่าใด โจทย์กำหนดอะไรให้บ้างไหนคนเก่งช่วยคุณครูตอบหน่อยค่ะ เก่งมากเลยนะคะชมรมอนุรักษ์ใช้เวลาปลูกป่าที่ภาคเหนือ1เดือน5วัน ใช้เวลาปลูกป่าที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ1เดือน20วัน จากโจทย์ในข้อเมื่อกี้นะคะ หาคำตอบโดยใช้วิธีใดคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะเราหาคำตอบด้วยวิธีการบวกค่ะ ตอนนี้เรามาช่วยกันแสดงวิธีหาคำตอบกันนะคะ ให้นักเรียนใส่เดือนกับวันมาก่อนนะคะจากนั้น เราเติม ประโยคค่ะชมรมอนุรักษ์ใช้เวลาปลูกป่าที่ภาคเหนือ1เดือน5วัน ใช้เวลาปลูกป่าที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ1เดือน20วันชมรมอนุรักษ์ใช้เวลาปลูกป่าทั้งหมด เราเอามาบวกกันนะคะ 5บวก0ได้5 2บวก0ได้2 1บวก1ได้2ดังนั้นข้อนี้เราตอบชมรมอนุรักษ์ใช้เวลาปลูกป่าทั้งหมด2เดือน25วันค่ะ เด็กๆมาช่วยคุณครูแก้โจทย์ปัญหาหน่อยนะคะแหวนไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลา3เดือน15วันออนไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นน้อยกว่าแหวน2เดือน10วันออนไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนานเท่าใด โจทย์ถามอะไร สิ่งที่โจทย์ถามก็คือออนไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนานเท่าใด โจทย์กำหนดอะไรให้บ้างก็คือแหวนไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลา3เดือน15วัน ออนไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นน้อยกว่าแหวน2เดือน20วัน จากโจทย์เมื่อกี้นะคะนักเรียนจะหาคำตอบโดยใช้วิธีใดเอ่ย เก่งมากค่ะเราจะหาคำตอบโดยวิธีการลบนะคะ จากโจทย์นะคะนักเรียนมาช่วยคุณครูแสดงวิธีทำหน่อยนะคะ อันดับแรกเลยเราใส่หน่วยวันเดือนและก็วันค่ะ จากนั้นเราใส่ประโยคแหวนไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลา3เดือน15วัน ออนไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นน้อยกว่าแหวน2เดือน10วัน ออนไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนานเท่าไหร่นักเรียนเอาไปทำอะไรกันเนาะ ถูกต้องค่ะเอาไปลบกันนะคะทีนี้เวลาเราลบหน่วยที่น้อยที่สุดก็คือหน่วยของวันก่อนนะคะ5ลบ0เหลือ5 1ลบ1เหลือ0 3ลบ2เหลือ1ถูกต้องค่ะดังนั้นข้อนี้เราตอบว่าออนไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนาน1เดือน5วันนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เรียนกันสนุกไหมเอ่ย วันนี้พอแค่นี้กันก่อนนะคะ เด็กๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยค่ะ บ๊ายบาย